ครับ นี่ก็จะเข้ากลางปี 2566 แล้ว นะครับ และสำหรับนะครับคำพยากรณ์ชะตาในเดือนมิถุนายน 2566 นั้น จริงๆแล้วดาวหลายดวงก็เริ่มทยอยโยกย้ายขยับ นะครับเปลี่ยนราศีกันไป สำหรับดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับก็จะย้ายจากพฤษภมาอยู่ที่ ราศีมิถุนในช่วงกลางๆเดือน ส่วนในคำพยากรณ์ตรงนี้ที่เป็นของชาวลัคนาราศีเมษนั้น นะครับต้องบอกว่ายังคงมีดาวพฤหัสกับราหูอยู่ที่ลัคนาราศีเมษ แล้วก็ ดาวพฤหัสยังทรงคุณเป็นราชาโชคราหูเป็นเทวีโชค ยังส่งผลดีนานับประการให้กับชาวลัคนาราศีเมษ แต่บอกตรงนี้นะครับว่าดาวอาทิตย์ที่จะขยับย้ายในช่วงกลางๆเดือนมิถุนายนนั้นดาวอาทิตย์จะเข้าไปเป็นราชาโชค อยู่กับดาวพุธที่เป็นเกษตราธิบดีแล้วโยกหน้า ลัคนาราศีเมษโดยตรง ลัคนาราศีเมษจึงได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่มีคนเมตตา จะหยิบจับทำอะไรก็ตามมักจะมีคนเอื้อประโยชน์ให้เสมอ แต่ก็ไม่ใช่ทั้งเดือนนะครับมันมีช่วงที่ขลุกขลักอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะช่วงวันที่1ถึงวันที่5 1ถึง5นะครับมิถุนายนมีปัญหาจุกจิกปากเสียงกับผู้ร่วมงาน6ถึง10นะครับเป็นช่วงที่ต้องมีการแข่งขันสูงในเรื่องของงานชาวลัคนาราศีเมษคุณเตรียมตัวได้เลยนะครับมีคู่แข่งขันในงานหรืองานอะไรที่ มันเข้ามานั้นคุณอาจจะเป็นแคนดิเดตคนหนึ่งก็ต้องไปแข่งกับอีก1คน2คน3คนแต่กระซิบบอกว่ายังไงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนคุณอยู่ดี พอมาวันที่11จนถึงวันที่15นั้นนะครับช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษจู่ๆก็จิตตกเฉยๆ ไม่สบายใจจิตตกหงุดหงิดใจนู่นนี่นั่น คิดอะไรไปในทางลบทำให้ตัวเองนั้นไม่ค่อยสบายใจ แล้วก็พอมาถึง16ถึง20ช่วงนี้แฮปปี้ขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามาสัมพันธ์กับชะตาของคุณอย่าลืมนะครับดาวศุกร์เองก็ ขยับย้ายก่อนหน้านี้แล้วก็ไปเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนพันธุดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณไปร่วมกับอังคารด้วย สงสัยช่วงครึ่งเดือนหลังของมิถุนายนความรักจะเข้ามาอบอวลชาวลัคนาราศีเมษอย่างแน่นอน พอมาถึงวันที่21จนถึงวันที่25นะครับช่วงนั้นการเงินจะดีดีดี เหมือนกับจะมีโชคดีในเรื่องการเงินเงินที่ได้มาโดยง่ายเพราะดาวศุกร์เองก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีเมษด้วย เป็นราชาโชคแล้วก็ไปอยู่กับดาวอังคารคู่มิตรถึงอังคารจะเป็นนิดแต่ก็ไม่ต้องไปวอรี่เพราะว่าศุกร์กับอังคารมันเป็นคู่มิตรใหญ่อยู่แล้ว ฉะนั้นวันที่21จนถึงวันที่25ชาวลัคนาราศีเมษน่าจะได้เงินได้ทองมาโดยง่าย แต่ก็จะไปใช้จ่ายสิ้นเปลืองนิดนึงในช่วงปลายเดือนประมาณวันที่26จนถึง30นะครับ ชาวลัคนาราศีเมษนั้นถ้าพูดถึงเรื่องการเงินในภาพรวมๆถือว่าในช่วงเดือนมิถุนายนคุณยังหาเงินได้เยอะ เฉพาะดาวศุกร์ดวงเดียวที่เป็นราชาโชคนี่ก็หาได้ไม่รู้จะพูดยังไงถูกแล้วแต่คุณก็ต้องกล้าที่จะตัดสินใจนะครับงานบางอย่างมันรอการตัดสินใจของคุณงานบางอย่างมันรอให้คุณเองนั้นเป็นคนสรุปเป็นคนเปิด นะครับก็น่าจะดีแหละในช่วงนั้นนะ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นผมได้บอกไปแล้วว่าความรักจะเข้ามาอบอวลชาวลัคนาราศีเมษอย่างแน่นอน แต่มันเป็นความรักในลักษณะที่ทั้งเรื่องรักๆใคร่ๆทั้งเรื่อง ความเสน่หานะครับเซ็กเอพริลต่างๆเข้ามาอบอวลชาวลัคนาราศีเมษอย่างเต็มที่ <coughs> เมษที่มีแฟนอยู่แล้วก็ระวังนิดนึงนะครับ บางคนมันรู้ว่าเรามีคู่อยู่แล้วมันก็ยังจะดันทะลึ่งเข้ามา ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านโชคดีส่วนคนที่ยังโสดอยู่ เดือนมิถุนายนนี่แหละนะผมว่าความรักเข้ามาอบอวลในชีวิตคุณอย่างแน่นอนโชคดีนะครับ